นะโอเค ตัวแทนประกันชีวิตเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นะคะ ในทีมของพี่มิ้นท์มีเด็กน้อยสุดตอนนี้อายุ ยี่สิบหก นะคะ อายุ ยี่สิบหก อายุ ยี่สิบเก้า อายุ ยี่สิบเจ็ด อายุ ยี่สิบแปด อายุ สามสิบสอง คนนะคะ รุ่นรุ่นใหม่เนี่ยมีหลายคนแหละที่พี่มิ้น recruit เข้ามาแล้วก็อยากได้เด็กรุ่นใหม่นะเด็กรุ่นใหม่อ่ะมัน จะดีอีกแบบหนึ่งนะเด็กรุ่นใหม่นะก็คือ ข้อดีของเด็กรุ่นใหม่ก็คือมีการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เทคโนโลยีสมัยนี้ค่ะการใช้แท็บเล็ตอะไรเนี่ยก็ว่องไวมากๆเลยพี่มิ้นสอนครั้งเดียวน้องจำได้แหละนะคะแต่ผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีผู้ใหญ่ก็ดีมีประสบการณ์นะคะมีประสบการณ์การใช้ชีวิตแล้วก็ ทำทำอะไรด้วยความรอบคอบอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะแตกต่างกันนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ต้องใช้เวลาในการสอนเยอะหน่อยให้เวลากับเขาเยอะหน่อยค่ะเพื่อนๆแล้วยุรุ่นอายุสี่สิบต้นๆนี่มีประมาณห้าคนนะคะอายุสี่สิบต้นๆนะคะมีตั้งแต่อายุ